โรถเริ่มค่ะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
เก้าเรือใช่ไหมอยากให้พูดว่าแต่ละเรือมีเรืออะไรยังไงบ้างตีมอะไรบ้าง
ตีมอะไรยังไง
ความพิเศษของเราเออ
อ่ะคู่นี้ก่อนอ่ะคู่นี้ก่อน
ของเราก็เป็นมีชื่อเรือครับ เป็นเรือ Saturn World ครับผม เป็นกิมมิคเล็กน้อยที่ GMMTV เขาได้สร้างขึ้นมาเป็นลูกโลกที่ผสมกับดาวเสาร์ซึ่งรวมกับ Earth คือลูกโลก
ผมเป็นดาวเสาร์
ใช่ครับผมก็เลยเป็นเอามายกคนเป็นมาบนเวทีนะครับ
มันมีความพิเศษยังไง
ก็วิบอกได้เหรอ
ขิงนิด
spoil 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 นิดนึง
spoil โอเค
บอกเลยว่าเล่นใหญ่
<laughs>
เลยละกันครับผม
ครับ
ครับ
ขึ้นสลิง
ไม่บอก
ว้าวเออ
บอกไม่ได้
ผมไม่บอกรอให้ทุกคนดูนะครับผมสามารถซื้อ live streaming ได้อยู่นะผมสี่โมงเย็นวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะพี่สี่ครับพี่สี่
ครับ เรือของเราสองคนก็ชื่อว่าน้องอโอเชียนนะครับ ก็เป็นเรือที่น่ารักน่ารักครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายครับ
อ้าว
อ้าว
จบ
พิเศษ
อ้าว
มันมีไม่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกพิเศษเดี๋ยวก็จะโดนถามเดี๋ยวก็จะโดนถามว่าอะไรพิเศษ
อ้าวแล้วไม่ดีเหรอ
ไม่แต่แต่อยากจะบอกว่าชื่อ
จะได้โปรโมทของอะ
ไม่ คุณเนี่ยไม่รู้แล้วคนนี้เขามีขึ้นชื่อ
อ๋อเหรอ
เอางี้ต้องถามซีดีกว่า เรือเราพิเศษยังไง
เรือเราพิเศษยังไง
ถามทุกคน
เอออย่างที่จิมกล่าวไปครั้งที่
ถามทุกคน
ที่แล้ว
นี่ล่ะ
อะไรที่ยังไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
เออ
แต่ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้นั่งดูแล้วไม่เห็นหมดแล้วนี้
จึงแน่นอนวันนี้จึงแน่นอนเลย
อะไรที่อะไรที่ไม่เคยเห็นแล้วจะได้เห็น แต่ว่าถ้าวันนี้ได้เห็นแล้ว แล้วมาบอกว่าเคยได้เห็นแล้วอ่ะ มาเบรม GMMTV ได้เลย
นี่เนี่ย
นั่นไงล่ะ
เนี่ยเนี่ย
นี่เนี่ย
ออกตัวแรงมาก
เออ
เอาตัวแรง
จะมีนายพูดนะลูกเรือเรา
บอกว่าจึ้งจึ้งแน่นอนไหม
จึ้งแน่นอน
จึ้งแน่นอน
เรือเรามีอะไรพิเศษไหมเพื่อน
เรือเราเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษ
นั่นไงเลยไม่ต้อง
แต่ว่าไม่อาอาจจะหล่อสู้พี่ๆเขาไม่ได้
นี่
อ่าแต่ว่าเรามีแบบว่าความสดใหม่และความสามารถของพวกเราจะไปนำเสนอต่ออ่าทุกคนให้
อะไรวะ เป็นผลไม้เหรอ
อ่าไปเขาเรียกว่า represent แล้วกันอ่าเรือของพวกเราก็คือแบบว่าเต้นร้อง
เรือเราชื่ออะไรก่อน เรือเราชื่ออะไร
เรือเราชื่อว่าอะไรนะครับเจมส์
ลูกคุณหนูเพื่อน
อ่า ลูกคุณหนูนะครับใช่เป็นสัญลักษณ์ของแฟนคลับเออเองใช่ไหมครับ
โอเค
เรือลูกหนูติดอาวุธอะไรไว้บ้าง
อะไรครับ
ติดอาวุธอะไรไว้บ้าง เออ
นี่ไงยังลบไง
เออเออ
ยังลบสื่อรักอ่ากำลังจะ
ใช่โปรโมทซีรีส์เดี๋ยวจะ on นะครับ เดี๋ยวจะ on แล้ว เดี๋ยวจะ on แล้ว
ใช่ใช่ครับก็ก็มีนี่แหละความสามารถของพวกเราครับ
อะไร
จะจะอยากไปโชว์ให้ทุกคนได้ดู
อืมใช่เลยใช่ มันยังไงนะยังไงนะคุณปอน
ครับผม
ปอนภูวิน
เรือของเรายังไงครับ
เรื่องของเราสองคนนะครับชื่อว่าเอ่อน้องเพิ่มพูนนะครับผมอ่าก็เป็นตัวแทนแฟนคลับเหมือนกัน ซึ่งเอ่อน้องของเราเนี่ยจะทำงานด้วยเสียงดนตรีเสียงเพลง ด้วยความที่ว่าเราสองคนเนี่ยเอ่อคนนี้เป็นสาย dance ส่วนผมเป็นคนแบบชอบเอ่อเสียงดนตรีชอบฟังเพลงดังนั้นก็จะแบบขับเคลื่อนด้วยเสียงก็คือเสียงกรี๊ดของแฟนคลับนี่เอง
นี่ไงล่ะ
อ่า
ไม่กรีดไม่แล่น
อ่าใช่
Yeah
จะ
แล้วมันจะพิเศษหรือแตกต่าง
คุณไม่รู้กับเราได้ไง
ไม่รู้
อ๋อต้องพิเศษแตกต่างกันนะครับผมเพราะว่าคืออย่างคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะแบบอยู่ในเรือทำนู่นทำนี่ไงแต่เขาเรามาเป็นสาย entertain เล่นดนตรีให้คนอื่นฟัง
ครับผม
ลงเรือ
ลงเรือใช่
ตกน้
ลงเรือได้นะ
โอ้ยังไม่ขนาดนั้นยังไม่ขนาดนั้น
หน้าตาพี่ปอนนี่เสียวมาก
ำแถวหลัง
สลับสลับไหนแถวหลังมาหน่อย
ไซบีเรียนฮัสกี้
สลับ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 
ขึ้นลงมาสลับ
อ่ะสลับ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 ไปไป
มานะมาเริ่มจากใครก่อน
ฝั่งนู้นก่อนเลยครับ
ฝั่งนู้นก่อนโอเค
โอ้โห
ฝั่งนี้ก่อน
มาจัดเลยเพิร์ด
ฝั่งมินี่สตางค์ก่อน
อันนี้
นี่สตางค์ยังไงครับนี่ความพิเศษของเรือของเรา
อยู่เลยอยู่เลย
ยังไงเพื่อน
มันว่างอยู่ด้วยกัน
ชื่อของเรือชื่อว่าสำรวยครับผม
สำรวย
อินเตอร์ไหม
เออ
พี่พี่ทุกคนอาจจะฟังแล้ว แต่ว่ามันมีที่มาจริงๆสำรวยมีมีที่มาคือเขาแทนผมว่าเป็นสล็อตแล้วสตางค์เนี่ยสตางค์ก็คือรวยไงบวกกันเป็นสำรวย
สล็อตบวกคนรวย
เป็นสำรวย
อ่
อ่ะงงปะล่ะ
งง
เออมันควรจะงงนี่นะนะครับ
ใครงนคิดว่าชื่อนะ
ช่วยช่วยๆกัน
ช่วยๆกันสอง
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผมก็นั่นแหละครับก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกของพวกผมนะก็ก็เรือของพวกผมก็เช่นกันมีความสดใหม่มาแจกทุกคนเหมือนกัน อะไรที่ไม่เคยเห็นเพราะเขาก็ไม่เคยเห็นผมแน่ปีแน่เห็น
ไม่เคยเห็นเพิ่งเคย
อันนี้ปีแรก
ปีแรกปีแรก
เรือเธอรวยไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
วันนี้จะแจกไหม
อะไรนะแจก
วันนี้จะแจกไหม
แจกไหมอ่าไม่
แจกความสุขแล้วกัน
แจก
แจกความสุข
อ่าแจกความสุขแล้วกันแจกความสุขแล้วกัน
นี่
ใช่ครับผมก็วินนี่เขาโหแรปคมมากเดี๋ยววันนี้รอดู
เอ้าอุ๊ยหลุดนะเนี่ย
ไม่เขาแรปอยู่แล้ว
มาแล้วอยู่แล้ว
แต่เนี่ยทำอย่างอื่นมากกว่าแรป
อ่า
วันนี้ผมเปล่าครับวันนี้ผมไม่
โอเคอ่ะไปฟอสบุ๊ค
ครับผมเรือของเราชื่อน้องโทมัสฟอกนั่นเองนะครับผมก็เป็นเป็นเรือที่มีความสดใสร่าเริงนะครับผมใช่
เป็นเรือที่น่ารักครับ
ใช่เป็นเรือน่ารัก
เออตาม character ของน้อง
เหมือนหน้าตาน้องเลยฮะน่ารักน่ารักใช่
แยกเขี้ยวนิดนึง
เตรียมตัวอะไรมาในทีมไหน
ไม่บอกไม่บอก
spoil ให้เราฟังนิดนึงไหมเนี่ย
ไม่บอกเลย
ไม่อยากบอก
ไม่บอกเลย เราไปดูกันเองอีกสองชั่วโมงเอง
อ๋อเหรอ
สองเหรอ
หนึ่งหนึ่งหรือสอง
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเลย
อีกแป๊บเดียว
อีกแป๊บเดียวรออีกสามสิบนาทีครับ
อยากรู้นิดนึง
แต่รับรองว่าของเรานี่รับรองว่าครบรสสนุกอ่าเอาเป็นว่าสนุกแน่นอน ทุกคนต้องชอบแน่นอนครับผม
แดนกระจายเหรอครับ
อะไรนะครับ
แดนกระจาย
น่าจะเป็นคอนเทนต์กระจาย
อ๋อ
เป็นไงหัวไว
เจอฟอสไป
ได้อยู่นะโอเค
เปิดก็ตาม
เอาละครับมามา
เข้ามาครับ
ขอโทษนะครับพื้นที่มันน้อยนิดนึงครับ
ครับผมก็
เป็นเรือแมวครับยูสุโมมุครับ
ครับ
เป็นเป็นเน้นเน้นลอยไม่เน้นแล่นนะครับ
อ่า
สายชิลครับสาย
ลอยอยู่กลางทะเลคนเดียวเลยนะ
ใช่เน้นลอยไม่เน้นแล่นครับ
ลอยนี่คืออะไรลอย
หมายถึงว่าลอยลอยกลางทะเลลอยไปเรื่อยๆครับผมใช่ฮะก็ก็เป็นชิลๆเนอะสายชิล
ลอย ลอย อ่าใช่ครับเป็นเรือ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ชิลๆ
หรอ
ใช่ครับ
คนดูจะได้แบบฟังดนตรีเพราะๆอะไรเงี้ยเหรอ
คือเวลาคนดูดูเนี่ยคนดูจะได้รับถึงความแบบสบายใจครับดูแล้วเพลินๆไปเรื่อยๆครับ
ในฐานะกัปตันเรือเราต้องพาคนดูไปเจออะไรบ้างเอาเรือของเรา
คือถ้าไปกับพวกผมเนี่ยก็จะลำบากหน่อย เพราะว่าจริงๆ แค่ขับรถบางทีก็ยังมีหลงทางบ้าง
ครับ
นับภาษาอะไรกับขับเรือ
ครับ
มันก็อาจจะมีหลงกันบ้างครับ
แต่มีหนึ่งอย่างที่ทุกคนต้องหลงคือ
หลงรักพวกเราครับ
เก่งมาก
ถูกต้องมาได้ยังไงเนี่ย
จุงดัง
อ่าให้น้อง
ของผู้ผมนะครับ เรือชื่อว่าเรือใจดีครับผม เป็นเรือน้องใจดี เมื่อกี้เขาบอกว่าขึ้นเรือนั้นจะลำบากใช่ไหมครับ ขึ้นเรือของเราเนี่ยจะมีความหรูหรา
นี่
มีความมีความมีความเป็นเรือราชวัง
อืมโอ้โห เปิดมาใหญ่เลย
ไม่ใช่ครับเจ้าของเรือติดแกลมครับ
โอ้โห
ใช่ใช่
ก็เรียกว่าความพิเศษของเรือนี้ใช่ไหมครับน้องใจดีเนี่ย คนอื่นจะใช้น้ำมัน แต่เราไม่ใช้น้ำมันเราใช้ solar power
ใช้เทคโนโลยีใหม่เลย
จากแสงแดดเท่านั้น แต่เราไม่ต้องการแสงแดดนะ เพราะทุกคนเป็นแสงแดดของเราเอออบอุ่นเรือนี้อบอุ่นแน่นอนครับผม
อ่ะสุดท้ายพี่เพิร์ธพูดถึงโชว์ในวันนี้หน่อย
พี่เพิร์ธพี่เพิร์ธตรงกลาง
เอาเพิ่มมาครับ
มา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 
เชิญครับเชิญครับครับมาครับมามา
ฮึบนี่
ครับ
พี่เพิร์ธต้องเป็นกัปตันเรือคนเดียวด้วย
อ่า
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ก็จริง ๆ ก็เออชิมอนป่วยครับ ก็เลยไม่สามารถมาร่วมงาน Love Out Loud ครั้งนี้ได้ครับ ก็ส่วนผมเนี่ยก็จะพยายามทำในส่วนที่เราตกลงกันมาเตรียมกันมาให้ดีที่สุดครับ
ต้องถามนี้มันแอบเหงาไหมครับเวลาแบบเรารู้ว่าเพื่อนป่วยอะไรเงี้ยแล้วแบบขึ้นโชว์คนเดียวอะไรเงี้ย
จริงก็แอบเหงานิดนึงครับ ใช่ ก็มีมีเหงาอยู่บ้าง
แต่ว่ามีเพื่อนๆพวกเรา
แต่มีเพื่อนๆมีน้องๆอยู่ก็ไม่เหงาครับ
เราเป็นหมู่มวลครับเราเป็นหมู่มวล
อย่างอย่างเราเนี่ยเราตั้งตั้งใจว่าเป็นธีมอะไรวะตอนแรก
เออเอาชื่อเรือก่อนแล้วกันเรือชื่อซอลคิวครับ จริงๆอ่ะผมอะชอบกาชิมอนอ่ะชอบแบบพวกดนตรีใช่ไหมครับพวกกีตาร์พวกกลองอะไรเนี่ยก็เป็นตัวซอลครับเป็นซอลคิวแบบน่ารักอะไรแบบเนี้ยก็ใช้เป็นเออประมาณนั้นอ่ะ
ความพิเศษของเรือลำนี้เป็นยังไงพี่บอล
เออก็ใช้ดนตรีนำทางครับผมครับ
อ่ะเรือแต่ละลำมีโอกาสจะมาปะทะมาเจอกันน้องแน่ในในน่านน้ำ
สู้กันเลย
อันนี้ไม่ได้ spoil นะครับ แต่ว่ามันมาด้วยกันมันต้องเจอกันบ้าง
คือบนท้องทะเลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
บอกเลยว่ายิงกันสนั่นแน่นอน
ยิงปืนเหรอ
ยิงอะไร
มีแอบเห็นโชว์ของกันและกันไหมคะ
เห็นครับ
ไม่แอบ
ไม่แอบเลย
ไม่แอบไม่แอบเลย
ห้องห้องมันไม่ได้ห้องมันไม่ได้กว้างมาก
เป็นมวลรวมมันม่วนจอยขนาดไหน
โอ้โคตรครับผม มีอยู่สองแบบครับวันนี้เออ
สองแบบ
ไม่สนุกมากสนุกเกิน
มี stage collab ไหนที่แฟนๆต้องแบบติดจับตามองเป็นพิเศษไหมคะ
อ่า จริงทุกโชว์เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมี Amazing เกาะมหัศจรรย์อยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ผมชอบผมชอบโชว์พี่ฟอสครับผมชอบโชว์พี่ฟอส
ผมก็
เป็นเป็นรวมๆอะ
เออผมก็เออ
แบบว่าผมจะบอกว่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ
มันมันยังไงมันมีความยังไงโชว์พี่ฟอสอ่ะ
โอ้
มันมันเสียมันเสีย
ไม่คือไม่ใช่พี่ฟอสคนเดียวก็จะมีอีกอ่ะอ่ะอ่ะ
มีอีกมีอีก
ไปดูในในโชว์ครับ
เออ
บอกเลยจับตาดูพี่ฟอสเลยปีนี้เขามาแน่ๆเลย
โอ้โห
กดดันแล้วนะ
กดดันแล้ว
รบกวนแฟนแคมถ่ายแท็กมาให้ดูด้วยนะครับ ถ่ายทุกคนเลยนะครับผม ครับผม
มีใครบอกแฟนๆได้ไหมคะวิธีเตรียมตัวรับความสนุกหลังจากนี้เออต้องยืนไหมต้องไม่นั่งเนาะ
อืม
ใช่
เต้นได้ก็เต้นนะครับผม เต้นได้ก็เต้นฮะ
แต่จะเต้นสู้พี่ฟอสได้หรือเปล่านี่ต้องไปวัดกันดูเลยครับ
โอ้ตายแล้ว
โอ้โหอันนี้คือรับความกดดันสุดๆแล้วตอนนี้
ขาสั่นแล้วครับผม
ขาเริ่มสั่นยังไม่ขึ้น
ต้องมีพาสตัว
ไอ้นะครับ
live streaming ยังคงมีขายบัตรอยู่ตอนนี้
ครับผมเฮิร์ตไปลูกเลย
ครับผมก็สามารถซื้อบัตร live live streaming นะครับ ได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมแล้วก็วันอาทิตย์นะฮะ สมมติถ้าใครยังไม่มาหรือว่ายังไม่มีบัตรนะสามารถซื้อมาเชียร์พวกเราได้นะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าบัตรวันอาทิตย์ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับผมใช่
สุดท้ายเจมีไนน์โฟร์ทแล้วกันอยู่ไหน
มา
อ่ะเจมีไนน์โฟร์ท
นี่มันจะได้นึกฝากแฟนๆอินเตอร์นิดนึงมา
เข้ามาเข้ามา
เอ๊ะละ
Come on man
ว่าไงครับ
ก็ L L
บัตรขายหมดโซเอารอบแรก
ตบมือสิครับรออะไรนี่ครับก็
แฟนๆให้การตอบรับดีขนาดนี้ครับ
ครับขอบคุณแฟนๆ มากครับ รับรองว่าบัตรที่เขาเรียกอะไรนะ เงินที่ทุกอ่าเงินที่ทุกคนน่ะเสียไปเนี่ยจะคุ้มค่าแน่นอนอ่าแล้วก็เดี๋ยวเตรียมพบกับเขาเรียกว่าโชว์สุดพิเศษจากพวกเราทุกคนเลยครับ ก็จะไม่มีไม่มีแค่เพียงแค่แบบว่าโชว์คู่เจมีไนน์โฟร์ทฟอร์ซบุ๊คอะไรอย่างเงี้ยจะมีโชว์แบบว่ามา collab กันรวมๆ ซึ่งอยากให้ติดตามอันนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าไฮไลท์ของงานมากๆครับก็จับเขาเรียกว่าอะไรแท่งไฟดีๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่า
เดี๋ยวจะหลุด
เออเดี๋ยวมันจะหลุดมือ
เต้นมัน
หลุดมือไง หลุดมือเต้นเต้นมันเกินไง
ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวพังต้องซื้อใหม่
ไม่ได้ฝาก
ครับ
inter fan นิดนึงค่ะ
Let's go
International fans, yo man. Uh, if you can't come to Impact Arena or if you're abroad, uh, please buy our live streaming tickets uh, at T T M Live or Thai Ticket Major. It is still available until now. And please come and see our show because we are very excited to show it to you guys. Thank you.
Insert
เด็ก insert.